สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกบ้างไหมคะว่า ทั้งที่งานต่างๆ ดูจะไปได้สวย ทุกอย่างก็ออกมาดีแล้ว แต่ทำไมเรายังรู้สึกว่าไม่ happy นั่นอาจเพราะเรากำลังอยู่ในภาวะที่คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ วันนี้ Veerin Inspires มีวิธีสร้างความสุขและความมั่นใจกับความสามารถของตัวเราเองที่มีอยู่ภายในมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว อาการที่คิดว่าเรายังไม่เก่งพอไม่ดีพอ จริงๆแล้วซ่อนภาวะความเครียดไว้ข้างใน แม้จะทำทุกอย่างให้ดูดี แต่ก็ไม่รู้สึกว่าพอใจในตัวเองเลย ส่งผลเสียต่อร่างกาย คือทำให้นอนไม่หลับภูมิคุ้มกันลดลง แล้วก็รู้สึกหมดไฟไปซะอย่างนั้น เสี่ยงต่อการเป็นโรคเครียดแบบเรื้อรัง เสียสุขภาพจิตนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในระยะยาวได้ เอ๊ะ ไม่ดีแบบนี้เราจะทำยังไงดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ เริ่มจากการฝึกยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง หัดมองความผิดเท่ากับโอกาสเรียนรู้ เปิดใจพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น เพื่อเปิดมุมมองให้หลากหลาย และต้องหยุดเปรียบเทียบกับผู้อื่น ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ เพราะความสำเร็จที่แท้จริง คือการแข่งกับตัวเอง ไม่ใช่แข่งกับคนอื่น อย่าดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งพอไม่ดีพอ มาเริ่มสร้างความมั่นใจเพื่อพัฒนาศักยภาพในตัวเราให้มากขึ้นไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว